นะครับเงื่อนไขสัญลักษณ์สัดดมแล้วก็เงื่อนไขทางภาษา นะครับสำหรับน้องใหม่ก็จะยังไม่เคยเจอนะครับใครที่ยังไม่เคยทำข้อสอบ สามประเภทนี้บอกเลยว่า เจอในห้องสอบมีงงงงแน่นอนนะครับคำครั้งแรกงงแน่นอนเพราะว่าเขาตั้งใจจะให้เรางงอยู่แล้วนะครับ อ่าเงื่อนไขสัญลักษณ์สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์มีอะไรบ้าง เครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายไม่เท่ากับเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อย กว่าสำหรับใครที่สับสนนะครับสองเครื่องหมายนี้ ให้จำอย่างเดียวพอว่า ปากมันจะอ้าไปหาตัวที่มากกว่าเสมอโอเคนะ โอเคนะครับอันนี้มากอ่าปากหามากน้อยมันจะเอาตูดใส่โอเคนะครับ ให้จำแค่นี้พอชื่อไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจมันโอเคนะถ้าหากจำไม่ได้นะครับให้จำหลักการก่อน ทีนี้นะครับไอ้เครื่องหมายสองตัวเนี้ย ไม่เคยมีนะครับเขาแต่งขึ้นมาเองนะครับ เขาแต่งขึ้นมาเอง อันนี้อ่านว่าเครื่องหมายไม่มากกว่าแปลว่าอะไร ไม่มากกว่าก็แปลว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ไม่น้อยกว่าก็แปลว่าอะไร ไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองนะครับ โอเคบอ อ่า ทีนี้มาดูสไตล์การโจทย์มันนะครับโจทย์เขาจะให้อ่าดูโจทย์เลยนะโจทย์เขาจะให้เงื่อนไขมาอย่างนี้นะครับ ให้เงื่อนไขมาอย่างนี้ โจทย์จะให้เงื่อนไขมาอย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่บอกอะไรเลยบอกแค่ว่าไอเนี้ยมากกว่าไอเนี้ยไอเนี้ยน้อยกว่าไอนี้แค่นี้นะครับ แล้วเงื่อนไขสำคัญคือทุกจำนวนทุกตัวแปรนะครับจะมีค่าเป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือไม่เป็นศูนย์แล้วก็ไม่ติดลบโอเคนะ ไม่ศูนย์นะครับไม่เท่ากับศูนย์และก็ไม่ติดลบโอเคนะครับความหมายของมันนะ ทีนี้นะครับ วิธีทำ เขาจะให้ข้อสรุปเรามาสองข้อ นะครับให้สรุปเรามาสองข้อให้เราพิจารณาข้อสรุปนะครับ ให้พิจารณาว่า e มากกว่า สี่ บี สิ่งที่เราจะตอบก็คือนะครับให้เราดูข้อสรุปแล้วเอาเงื่อนไขตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงว่าไอ้ข้อสรุปเนี่ยจริง เท็จหรือไม่แน่ชัด โอเคนะ ว่าจริงเท็จหรือไม่แน่ชัดนะครับ เมื่อเราทำครบข้อสรุปทั้งสองข้อแล้วนะครับย้ำนะเมื่อทำครบทั้งสองข้อแล้วจึงจะตอบได้ วิธีการตอบนะครับวิธีการตอบ ถ้าหาข้อสรุปที่หนึ่งและข้อสรุปที่สองจริงทั้งคู่ให้ตอบกอไก่ ถ้าหากเท็จทั้งคู่ให้ตอบขอไข่ ถ้าหากไม่แน่ชัดนะครับไม่แน่ชัดนะทั้งคู่ให้ตอบคอควายอ่าอ่านว่าไม่แน่ชัด ไม่แน่ชัดนะครับ ให้ตอบคอควาย นะครับ อ่ะ งองูคืออะไรงองูคือสังเกตไหมว่ากขอคอเนี่ยจะคำตอบจะเป็นเบิ้ลใช่ไหม ใช่ไหมครับจะเป็น double ใช่ไหม ถ้าหากงองูนะครับตอบงองูเมื่ออะไรครับเมื่อผล คำตอบของข้อสรุปหนึ่งและสองมันต่างกัน อย่างเช่น ข้อหนึ่งบอกว่าจริงข้อสองบอกว่าไม่จริงอย่างเงี้ยให้ตอบงองูโอเคนะครับอันนึงบอกว่าจริงอันนึงบอกว่าไม่แน่ไม่แน่ชัดอย่างเงี้ยให้ตอบงองูโอเคนะ นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลย อันนี้ขอหน่อยขอหน่อยขอเลทนิดนึงนะครับ อ่า อ่านะครับดูนี่นะครับ ดูข้อสรุปก่อนเลยเขาบอกว่า e นะครับมากกว่า สี่ บี ไปหา e กับ b ซะตอนนี้อยู่ไหน e กับ b อยู่ไหน ตรงนี้ไหม อ่า เราก็หยิบนะครับหยิบเงื่อนไขมันขึ้นมาเลย e เท่ากับห้าไอ e b เท่ากับ ห้า e นะครับ e ห้านะครับ e b เท่ากับ e ส่วนอะไร b เท่ากับ e ส่วนห้า แต่นะครับแต่ข้อสรุปเขาบอกว่า e ต้องมากกว่าอะไร สี่ e สี่ บี ใช่ไหมเราเอาห้าขึ้นไปคูณสิ e จะเท่ากับเท่าไหร่ e เท่ากับห้าอะไร e จะเท่ากับ ห้า บี อ่ามาเปรียบเทียบกันสิทีนี้เปรียบเทียบกัน e มากกว่า สี่ บี อ่ะดูดีๆนะ e มีค่าเป็นเท่าไหร่ ห้า บี ดังนั้น ห้า บี มากกว่า สี่ บี ไหม จริงไหมครับ จริงดังนั้นข้อที่หนึ่งสรุปได้ว่า จริงโอเคนะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับอันนี้ ข้อที่สอง A น้อยกว่า สอง อี หา A กับ E สิ A อยู่ไหน A อยู่นี่ใช่ไหม โอ้ ทีนี้ A กับ E เนี่ยอยู่คนละฝั่งใช่ไหมครับ สังเกตว่าสองตัวนี้มีอะไรเป็นตัวเชื่อม B เป็นตัวเชื่อมนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้ B เป็นตัวเดียวกันก่อนโอเคนะให้เท่ากันก่อนตอนนี้อันนี้เป็น สอง บี อันนี้เป็น B เดียวใช่ไหม ทำไอ้ตัวนี้ให้เป็น สอง บี ซะโดยการคูณนะครับ ก็จะเป็น สอง บี เท่ากับอะไร สองอะไรครับ สอง อี ส่วนห้าเออนะครับ อ่ะยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมา A อะไรครับ A น้อยกว่าเท่ากับสองอะไร สอง บี A น้อยกว่าเท่ากับ สอง บี นะครับ สอง บี เท่ากับอะไรอีก สอง บี เท่ากับ สอง อี ส่วนอะไร ส่วนห้า เนื่องจากว่าสองตัวนี้เท่ากันนะครับยุบได้ไหม ยุบได้ก็จะเป็น A น้อยกว่าเท่ากับอะไร สอง อี ส่วนอะไรครับ ส่วนห้าโอเคมาหากันละมาดูเงื่อนไขทีนี้ เขาบอกว่า A นะครับมีค่าน้อยกว่า สอง อี A มีค่าน้อยกว่า สอง อี ไหม อ่าดูนะครับ เอาห้าขึ้นไปคูณก็เป็นห้าอะไร ห้า เอ น้อยกว่าเท่ากับสองอะไรครับ สอง อี ไหมครับ ทีนี้ พี่ถามหน่อย ขอตีต่างหน่อยนะ ถามหน่อยระหว่าง ห้า เอ กับ A อันไหนมีค่ามากกว่ากัน ห้า เอ กับ A อันไหนมากกว่ากัน ห้า เอ ก็จะเป็น ห้า เอ อะไรครับ มากกว่าอะไร มากกว่า A ซึ่ง ห้า เอ นั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับอะไร สอง อะไร สอง อี ดังนั้นนะครับ A น้อยกว่า สอง อี ไหม น้อยกว่าไหม น้อยกว่านะครับ ดังนั้นข้อสรุปที่สองเป็นอะไร เป็นจริง ตอบอะไรครับ จริงทั้งสองตอบอะไรครับ ตอบกอไก่ โอเคนะ นะครับ จะเป็นข้อสอบลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วก็เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ามาดูข้อนี้นะครับ มาดูข้อนี้ข้อนี้นะครับ A มากกว่า C A มากกว่า C จริงไหม A มากกว่า B แล้วก็มากกว่า C จริงไหมครับ จริงอ่า N มากกว่า B จริงไหม อ้าว B อยู่ข้างบน N อยู่ข้างล่างหาตัวเชื่อมก่อน เชื่อมคืออะไรครับ A A คือตัวเชื่อมดังนั้นนะครับ N เท่ากับอะไร A ซึ่ง A มากกว่าเลย B ดังนั้นอะไรครับ N มากกว่า B จริงไหม จริงอ่าตอบอะไรครับ ตอบกอไก่นะครับตอบกอไก่ อ่า ข้อสองนะครับ A ไม่เท่ากับ M นะครับ A ไม่เท่ากับ M ในเงื่อนไขที่เขามาให้เขาบอกว่า A นะครับมากเอ้น้อยกว่าเท่ากับอะไร M แบ่งได้กี่เคส มาอ่านว่าหรือใช่ไหม A น้อยกว่าหรือเท่ากับ M ใช่ไหม ดังนั้น A อาจจะน้อยกว่า M หรือ A เท่ากับ M ขัดแย้งกันไหม ขัดแย้งดังนั้นไม่แน่ชัดโอเคนะครับอ่าไม่แน่ชัด A มากกว่า R A มากกว่า R A น้อยกว่าเท่ากับ M แล้ว M ก็ต้องมากกว่า R ถามหน่อยว่าสรุปได้ไหมนี่ ถ้าหาก A และ R ลูกศรมันชี้ไปคนละทางอย่างนี้นะครับ ให้ตอบฟันธงไปเลยว่า ไม่แน่ชัดโอเคนะ นะครับไม่แน่ชัดนะครับ ถ้าหากลูกศรไปคนละทางให้ตอบไม่แน่ชัดโอเคนะ อ่ะอันนี้ขอย้ำหน่อยตรงนี้นะครับสองตัวนี้เห็นนี้เครื่องหมายแปลกๆนี่ไหม ให้ผมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับโอเคนะครับให้ผมเปลี่ยนเครื่องหมาย W นะครับ ไม่น้อยกว่าให้เปลี่ยนเป็นอะไรมากกว่าหรือเท่ากับ R เท่ากับอะไร T มากกว่าหรือเท่ากับ P นะครับ N เท่ากับ A น้อยกว่าหรือเท่ากับ R อันนี้เครื่องหมายไม่มากกว่าเปลี่ยนเป็นไม่อ่าเปลี่ยนเป็นอะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองโอเคนะ อ่ะเฉลยให้ฟังเลยครับทีนี้ อันนี้ตอบคอควายนะครับตอบคอควายเฉลยเลยนะ ข้อที่สองนะครับข้อที่สอง อ่ะ ข้อสองนะครับ เฉลยเป็นนะครับ อ่า เท็จนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับ กับอะไรไม่แน่ชัดตอบอะไรครับข้อนี้ งองูอันนี้เราไปเช็คดูนะนะครับ ข้อที่สองนะครับตอบอะไร จริงกับจริงนะครับจริงกับจริงอันนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะ นะครับอย่าลืมเปลี่ยนจริงกับจริงนะครับตอบอะไรครับ จริงกับจริงตอบอะไรกอไก่โอเคนะครับ